ตามที่ผมว่าเลยถ้าเราเลิกพยายามเมื่อกี้ถ้าผมหยุดไปอู้อะไรอ่ะ โอ้ โห บรรยากาศด้านหลังมีหิมะบรรยากาศด้านหน้ามีรักแท้เอ้ยไม่ใช่ โอเคหลังจาก part ที่แล้วที่เราค้างไว้นะ เราจะเอากระจกมาทำเป็นบ้านมันสามารถทำเป็นกระจกบางๆได้ไหม มันทำได้ปะเฮ้ยนี่ไงกระจกบางๆแค่เส้นบางๆที่ไม่ใช่ละโอเคเดี๋ยวเราสร้างกระจกบางๆก่อนโอ้ เดี๋ยวผมจะปิดหลังคาด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวยุงเข้าไงแมงสัตว์กัดต่อยเยอะแถวนี้ หลังเราแบบจะแบบ หันเจอนั้นเลย เจอ นี่ผมว่าอุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอา อุ้ยอย่าเสียเยอะนะอย่าเสียเยอะนะบอกเลย ไม่มีเปลี่ยนนะ <laughs> อะไรมีน้อยนั่นไงอะไรหมดละ นี่เราต่อจากด้านบนเลยครับมันทำไงเนาะเอาอันนี้ทำจนหมดโอเค เอามาอีก16อันครับ ติดโอ้ยแพะร้องแกะร้อง โอเค เฮ้ยแสดงว่าผมต้อง เอาอันนี้แปะ สวยแล้วก็ โอ้ยไม่ใช่อันนี้โอ้ยเอาออกแล้วเสียดายกระจก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปนั่นใหม่ โอเคเดี๋ยวนี้เราเอาไม้วาง บ้านอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะถือว่าพออยู่อาศัยไปก่อน นี่เราได้ลาไว้แล้วนะ2ตัวผมคล้องไว้แล้ว ไม่มีใครมาตอบคอมเมนต์เลยว่าลามันกินอะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เนื้อไว้นี่ แล้วก็เราอาจจะเอาเนื้อย่างไว้ก่อนแล้วกันครับ โอเคเดี๋ยวกระจกที่เหลือเราอาจจะเอาไว้หุ้ยใกล้มืดแล้วนะ ดูเหมือนจะใกล้มืดแล้วเดี๋ยวเราอาจจะ ไปหาตัดไม้ใกล้ๆไหม ตรงไหนมีต้นไม้บ้างอ่ะโอ้โหแล้วต้นไม้อยู่ฝั่งนู้นทั้งนั้นอ่ะ นี่ไงคือทำเลตรงนี้มันดีมากมีถ้ำมีลาวา มีต้นไม้ เฮ้ยคือดีหมดเลย เดี๋ยวเรานอนก่อนคืนนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปครับ เรานอนก่อนเราไม่มีไม้ไปนอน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  เช้าวันต่อมา ไป ทีนี้แหละเราจะได้ออกทำตามไปนั้นแหละเฮ้ยเดี๋ยว เราต้องทำไอ้นี้ก่อน ทำที่ขุดเดี๋ยวฟาร์มเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำแล้วกันนะ เราจะไปลงเหมืองก่อน ไม่เชิงลงเหมืองดิเราจะไปเอาไม้ก่อนแล้วก็ไปลงเหมืองกัน บ้านเราจะทิ้งไว้อย่างเงี้ยฝั่งหิมะหน่อยโอเคไหม นี่ตรงนี้เป็นจุดเหมืองเราเลย นี่ห่างบ้านหน่อย ไม่ใช่อะไรเพราะข้างในมันอันตราย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราลืมเอาอย่างนึงเราลืมทำทอส ก็ต้องขออภัยนะครับในความมือใหม่ ขออภัยในความมือใหม่นะ เนี่ย โอเค28อันไม่พอนะ28อันนี้เป็นอะไรที่ไม่เพียงพอเลย โอเคเราพาไปก่อน60อัน อุ้ยพระอาทิตย์ตกแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้นอนอยู่แล้ว นี่เราไปนี่เลยเราลงไปด้านล่างดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะปรับอุ้ยมีซอมบี้มาแล้วไอ้เหี้ย มีซอมบี้มา โอเค เราขุดลงเลยครับ นี่อุ้ยมาถึงก็เจอแล้ว เจอแร่แล้วแต่นี้แร่นี้เราเห็นว่าไม่ใช่นะอุ้ย ระวังหลังนี่ระแวงหลังไม่ใช่ระวังหลัง อุ้ยดูดิมีเสียงรอบหูเลย เสียงโคตร surround อ่ะ โอเคโอ้แล้วแร่นี้โคตรเยอะ เฮ้ยแต่ผมเตรียมอุปกรณ์มาไม่พอนะเนี่ย อาจจะต้องกลับไปทำไอ้นี้เพิ่มนะ pickaxe หรือไม่ก็เดี๋ยวเรา จอดทำตรงนี้เลย เรามีวิชาอยู่แล้ว โอ้ เฮ้ยดินมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วว่ะ แสดงว่าเราลงมาลึก พอสมควรอยู่ ดินเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหรือเธอเริ่มมีการเปลี่ยนใจเอ้ยอะไรวะนะ เฮ้ย เราจะเจออะไรไหมข้างล่างอ่ะ ขอเจอถ้ำใหญ่ๆมีแร่เยอะๆ โอเค
A few moments later.
คนใน Minecraft บอกโอ้ยเจอเงินแล้วเจอแร่เงินเจอแร่เงินชิ้นครั้งแรกครั้งแรก เอาแล้วบรูเอาแล้วบรู อะชิ้นเดียวเนี่ยนะ โอ้ กูท้อ อยากให้ทุกคนหันมาดูสั่งอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพชรเพชรเพชรอู้
Nice.
เฮ้ย อู้ ใครอยู่ข้างบนอ่ะไม่ใช่ อุ้ยขุดได้ไหมโอ้ my god เพชรผมวิบวิบวิบวับวับมีอีกไหมโอ้โห2 เมตรเองอ่ะ2 เมตรเองอ่ะโอ้โห เอาอะไรออกดีวะ ขนไก่เหรอขนไก่เดี๋ยวไว้ทำไอ้นี้ได้บล็อก world บล็อกโลกมานี่ออกแล้วกัน ไม่จำเป็น แล้วเราก็แค่ขุดไปทางนี้วะ เฮ้ย ทฤษฎีเป็นไปได้ ทฤษฎีสมทบคิด โอเค กูว่าเสียเปล่าแน่เลยทฤษฎีนี้ เฮ้ย เจอดินถล่มเหรอ ตรงนี้ก็ต้องมีดิใช่ไหม เฮ้ย ไม่ถล่มลงมาอะ อะไรวะ เดี๋ยวถล่ม เดี๋ยวไม่ถล่ม ถอยไป ถอยไป ไม่มีว่ะ ลงต่อ ไม่มีก็ขุดลงต่อ ใกล้แล้ว ผมว่าใกล้แล้ว มันใกล้จะมา มันมาถูกทางแล้วเห็นไหม ตามที่ผมว่าเลย ถ้าเราเลิกพยายาม เมื่อกี้ถ้าผมหยุดไป อู้ อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ขอขุดไปข้างๆก่อน จะดูว่ามันคืออะไรอ่ะ นี่ ดูดิ โห แล้วมันลึกลงไปนะน่ะ ข้างล่างเป็นน้ำแน่เลยว่ะผมว่า ผมต้องหาต้นตอก่อน ต้องหาต้นตอต่อบล็อกลงไปก่อน มันขุดได้ด้วย อุ้ย ข้างล่างเป็นน้ำไหมวะ อยากรู้ว่ะ มันสามารถหย่อนตัวลงไปได้ไหม ต่อบล็อกลงไปก่อน โอเค หนึ่งชั้น แล้วก็ อุ้ย อุ้ย ผมเจออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ วางตรงนี้ ต่อไปก่อน มันเป็นเสียงดนตรีด้วยอ่ะ มันเป็นเหมือนสลามเลยเหรอ มันคือสลามเหรอ อุ้ย บล็อกนี้อยากได้ว่ะ ขุดได้ไหม มันขุดแล้วมันไม่เป็นบล็อกว่ะคนดู ใครรู้ตรงนี้บอกด้วยนะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมหาขุด เอ้ย นี่ไง เราไปทางนี้ได้ครับ เดี๋ยวผม คือผมไม่กล้าโดดลงไปไง เรานอนก่อนไหม เราทำเตียงแล้วก็ ทำห้องก่อน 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 อย่าลืม อย่าลืม เดี๋ยวเราตาย เราตายเราจะได้มีที่เซฟไง ขึ้นมาตรงนี้ได้ไม่ต้อง ลง อู้ย เงินอีก เอาแล้วไง ผมว่าเห็นไหม ถ้าเราเลิกพยายามเมื่อกี้เรา อู้ ทำไมเราเจอห้อง หรือว่าห้องที่เราขุดมา ห้องที่เราขุดมาเมื่อกี้นี่หว่า โอเค นี่เราได้เงินมาอีก อู้ ได้เยอะด้วย อู้ รอบนี้เยอะ ถ้าให้ดีก็เจอพงเจอเพชรก็หน่อยก็ได้นะ เรายังไม่เจอทองเลยแต่เราข้ามไปเจอเพชรแล้วเหรอ <laughs> อุ้ย อันนี้ดินถล่มนะ อันนี้บล็อกดินถล่มอยู่ โอเค น่าจะไว้เท่านี้แหละ แล้วก็ เดี๋ยวเราทำเตียงนอนอะไรแถวๆนี้เอานะ ผมจะทำตรงนี้เป็นที่พักอาศัยเลย ปั๊บ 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 โอเค เฮ้ย เราเจออะไรอ่ะ มัน drop อะไรลงมาให้ผมไม่รู้ เราทำอันนี้ก่อนเลย มันต้องทำอยู่อะผมว่าอุ้ยมีเสียงซอมบี้ด้วย ข้างล่างนี่ต้องมีของดีแน่เลย แล้วก็เราวางอันนี้เลยครับ เอาวางหนึ่ง แล้วก็สร้างตู้ ตู้นี้โอเค ผมไม่รู้เจออะไรอ่ะถ้าเจอของดีอะคนดูเม้นบอกด้วยนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเจอดีหรือไม่ดีอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราทิ้งไปก่อนแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวอาจจะขุดฝั่งนี้แล้วกัน อุ้ย อุ้ยโอ้โหมีแต่หินในนี้เหรอ เฮ้ยมัน drop อะไรก็ไม่รู้อ่ะให้ผมด้วยนะ ผมยังไม่อยากตายเด้อ ฝั่งนี้เราจะทำเป็นตู้เผานะครับ อ๋อสามารถทำไอ้นั้นได้ ในนี้เราเผาเนื้อไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเก็บของด้วยนะ ทำที่เก็บของก่อน เราจะเอาแต่สิ่งที่จำเป็นไปนะครับตอนนี้ละ เราจะเริ่มแบบเล่นแบบชาญฉลาดหน่อยละ จากหลังจากที่เราโง่มานาน <laughs> โอเค งั้นเราจะเก็บอันนี้ไปเลยบล็อกนี้เราก็เก็บไปด้วยนะ บล็อกดินเดี๋ยวเราเอาไปด้วยก่อน อาหารเดี๋ยวเราเผากินก่อน โอเคเนื้อไปเพิ่ม อันนี้สามารถทำไอ้นั้นได้ทำไฟแช็กได้โอเค เราพกไว้ เฮ้ยเราไม่มีชุดเลยอ่ะเราทำชุดหนังได้ไหม เราทำชุดหนังก่อนนี่เอาหมวกหนังมาก่อน ใส่หมวกก่อน อย่างน้อยๆมีอะไรกันสักหน่อย <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ช่วยก็เหอะ นี่อุ้ยมีเสียงโอ้ มีเสียงมาแล้วเริ่มมีเสียงคนมาทักทายแล้ว อันนี้เราเก็บไว้ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวเราทำเตียงด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้อง save ก่อน เตียงอยู่ไหนโอเคเตียงขาวครับผมเอาติดตัวไว้หนึ่งเตียงด้วยนะ ผมจะเอานอนไว้เตียงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเอาติดตัวไว้เตียงหนึ่งครับเพราะว่า เอ้ยยัง save ไม่ได้อ่ะ ยังไม่มืดเลย ตอนนี้น่าจะเช้าอยู่นะเดี๋ยวผมทำเตียงขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วก็เอาติดตัวไว้ด้วย ปั๊บเอาดาบไปด้วย ที่เจาะมีอยู่อันเดียวเองเหรอเดี๋ยวเราทำที่เจาะเพิ่มครับ จะลงไปทั้งทีก็ต้องเตรียมตัวกันหน่อย ไม่ใช่เราต้องทำสติ๊กก่อนดี Stick ที่แต่ไม้เราน้อยมากอะต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะ ไม้เราน้อยจริงเห็นไหมเวลาเราลงถ้ำปุ๊บเราต้องคิดอย่างดีๆนะเวลาลงถ้ำเนี่ย อุ้ยบ้า อันนี้ไม้เก็บไว้แล้วก็เป็น หิน โอเค ผมว่าเอามาสัก3อันไหมผมว่าอันนี้ใช้เยอะมากอะ แบบมาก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 เลย โอเคโอเคโอเค เอามาอีก1อัน ก็หินนี้ไว้อันนี้บล็อกอะไรวะเนี่ย บล็อกเวอร์เนี่ยผมเอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน จอบหลอยจอบหลอยเอาจอบเพชรไว้นี่ แล้วก็ย่างเนื้อก่อนไหม ทำไมไม่ย่างให้เราอ๋อเราไม่เอาเนื้อออก นะเรากินก่อน จบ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 ยังกินไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเราทำไอ้นี้ด้วยดีกว่า ตู้อีกตู้นึงไว้เผาเหล็ก โอเค ผมจะเอาไว้เผาเหล็กนะอันนี้ เราจะแบ่งถ่านมาก่อนครึ่งหนึ่ง ถ่านมันไม่ต้องใช้เยอะครับเพราะว่ามันไปเผาไว้นั้นอยู่แล้วมันกินไฟช้าถ่านอะ เราเก็บไว้ขนแกะเดี๋ยวเราเก็บไว้ตรงนี้เลยเพชรเราไปด้วยครับเพชรเราเฮ้ยเพชรเรา ไปด้วยแหละเผื่อเราขึ้นไปข้างบนเลย ธนูอ่ะธนูผมเก็บไว้แล้วกันผมไม่ได้ใช้เลยธนูอ่ะไม่มีธนูด้วยนะ ที่เหลือก็น่าจะเอาไว้เท่าหมดเท่านี้ กินได้ไหมอยากนอนอ่ะอยากนอนเซฟอ่ะ เดี๋ยวเราไปสร้างทางลงกันแล้วกันอุ้ยนั่นไงมีซอมบี้อยู่ข้างล่าง แสดงว่ามันลงไปได้นะ เดี๋ยวว่าผมต้องหาทางลงดีๆก่อนเนาะ อันนี้ไฟติดตรงนี้เลย แล้วก็โอเค ผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นว่าหมูมันสูงนะ ค่อนข้างที่จะสูงเลยไปโดนมันอะลองอื้อ โอเค ลงไปอีกหนึ่งขั้น โอเค อุ้ยอันนี้ลึกเกินเอา ไม่มีคนหัวเราะ พ่อมดบับยา พ่อมดกำลังบับยา มันคือที่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันพยายามปีนว่ะคนดูมันพยายามปีนขึ้นมา มอนมันพยายามปีนขึ้นมาครับ ผมว่าผมเอาอยู่ว่ะถ้ำเนี้ย ถ้ำนี้ผมเอาอยู่ <laughs> ยังไม่ได้สู้เลยเฮ้ยทอสเราจะหมดด้วยนะ เฮ้ย อะไรวะเนาะ โอเค เฮ้ยมาดิเก่งก็ขึ้นมา เก่งก็เข้ามาถ้าเก่งอะ มาเยอะไม่กลัวแต่มาน้อยดีกว่า เฮ้ยนี่ มาดิเก่งก็เข้ามานี่ นี่เรารอให้มันมาหาครับแผนนั้นชาญฉลาดของเรา เราไม่ต้องไปหามันหรอกเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหาเราเอง ขุดอันนี้ออกก่อนมันจะได้มาสะดวกนี่ไงอุ้ยโดน ผมโดนมันตีผมโดนมันตี มาดิ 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 เฮ้ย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 มุมบักมุมอร่อย มุมอร่อย มุมอร่อย เออ เฮ้ย drop อะไรเต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ย drop อะไรด้วย มุมอร่อย โอเค เราได้มา เดี๋ยวผมตีมันให้ อุ้ย นั่นข้างล่างมีอะไรอ่ะ มันคืออะไรวะคนดู ถ้าคนดูรู้บอกผมด้วยนะ ไอเนี้ยสีฟ้าฟ้าม่วงๆเนี่ยมันเรืองแสงตลอดเวลาเนี่ย แล้วมันได้เวลด้วย อุ้ยนู่นของเยอะแยะเลย เชี่ย กูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอเค จะต่อบล็อกมันโอ้ยโอ้ย เชี่ยนี่มาทีเผลอกูตกใจเลย โอเค มามาไม่หยุดไม่หย่อน ต้องติดทอสไว้ เฮ้ยเฮ้ยมันหยิบเนื้อเพื่อนมันมา มันหยิบเนื้อเพื่อนมันมาสู้เหรอ <laughs> โอเค น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปสร้างทอสเพิ่มอ่ะคนดู ขออนุญาตเลยละกัน ขออนุญาตกลับไปสร้างทอสเพิ่มก่อน อันนี้เราต้องตี ไม่เตรียมตัวเลยวะ เฮ้ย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 กินกินกินอมยำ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 อุ้ยเผลอกินหมูไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสร้างทอสเพิ่มก่อนนะ เชื่อแล้วไอ้นั้นเราก็ไม่ค่อยจะมีละ ไม้อ่ะ เราเหลือไม้ไม่เท่าไหร่ละ แต่เราสร้างกันก่อนแล้วกันนะ โอเค40 อัน เราเอาไปซัก เยอะๆหน่อย ผมจะลองสำรวจนะ คลิปนี้อาจจะสำรวจเกือบทั้งคลิปเลย แล้วเดี๋ยวเราพอสำรวจได้สักนิดสักหน่อยเดี๋ยวเราจะนอนกันเพื่อเซฟ กลัวของที่เราได้มันหายไง เฮ้ย ที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปสร้างเอาก็ได้ครับ มีของอยู่ มีของพอสร้างอยู่ เราจะมาดูกันตรงนี้ว่ามันคืออะไรอ่ะ แม่งกลัวหล่นจังวะ สร้างอันนี้ไว้อีกสักชั้นไป กลัวหล่นไง เดินเดินมาแล้วหล่นอ่ะ มันมีแค่ เส้นเดียวอ่ะ เฮ้ย ผมเป็นคนขี้กลัว <laughs> เอ๊ะ อะนั่นไง ดีนะมันขึ้นมาไม่ได้ ไม่ต้องขึ้นมา เฮ้ยนะ มีคนปะโอ้ย มันติดพิษหรอ เอ้ย ผีมันติดเชื้อแน่เลย ผมเห็นแล้ว เมื่อกี้ตัวพอมีตัวตายอ่ะ เชื้อมันแพร่กระจาย เราโดน นั่นไง เราโดนไม่ได้หรอ เฮ้ย เชื้อมันกระจาย มันเดินมาเรื่อยๆเลยวะ หรือว่าเป็นที่สปอนผีวะ อุ้ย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 อย่าอย่าอย่าทีละคนทีละคน นี่ไง พอ ลุยเลยแล้วกัน มันคืออะไรวะ โอ้ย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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เฮ้ยผีเด็กผีเด็กกูเกลียดผีเด็ก อ๋อ อ๋อ มืดมาก ในนี้มืดมากครับ มันมีพ่อมดอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ไปไหนละ เดี๋ยวนะขอกินยาก่อน มืดมากในนี้มืดจังเลยครับ เนี่ยมันคืออะไรอ่ะที่ตะไฟตามพื้นอ่ะ เราลองตีดูได้ไหม อุ้ยตีแตกยากด้วย ตีแตกยากด้วย มันเหมือนเป็นจุดอะไรสักอย่างอ่ะผมลองตีทิ้งให้หมดเลยดีกว่า รู้คอมเมนต์บอกด้วยเด้อ <laughs> อุ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อุ้ยตัวนั้นอีกแล้วตัวที่มันเป็นตาวิบวับวิบวับอ่ะ มันกลัวแสงไหมมันกลัวแสงไหมตัวเนี้ย อุ้ย ซอมบี้ใส่ชุดพราง แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวยชวนให้สงสัย นี่เป็นไงสลับดาบฟัน ชุดนี้เราจะปล้นมันได้ไหมวะ ไม่ได้วะ เราไปดูทางนี้ก่อนแล้วกันนะ อุ้ยเราเล่นแบบหาญกล้าเลยเฮ้ย อ่ะอุ้ยอุ้ย เราเพื่อนกันใช่ไหม นายไม่ทำเราเราก็ไม่ทำนายใช่ไหม เฮ้ยมันไม่ทำผมอะนะตัวนั้นอะ หรือว่าเราไม่โดนตีมันตีวะ เดี๋ยวเราปักไอ้นี้ออกให้หมดอุ้ยเจอแร่แดง ผมเจอแร่แดงคุณผู้ดู ผมปัก ตรงนี้ไปต่อได้ไหมไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราขุดแร่แดงก่อนมันคืออะไรอ่ะแร่แดงอ่ะ โอเค เหมือนเอาไว้ทำอะไรสักอย่างอ่ะ ไอ้นี่มันเป็นพันธะอุ้ยเจออุ้ยมันวาร์ปใส่ เจอแร่น้ำเงินอีก มารอบนี้โคตรดีอ่ะคนดู <laughs> อุ้ยทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่เพชรใช่ไหมอันเนี้ยอันนี้ไม่น่าใช่เพชรนะเพชรมันน่าจะออกสีฟ้าฟ้า อันนี้ไม่ใช่สีฟ้า โอเค เดี๋ยวปักทิ้งไว้ก่อนว่าเราเคยมาสำรวจแล้วที่นี่ ตรงนี้เราเคยมาสำรวจแล้วเราปักทิ้งไว้นะ ผมจะไปทางนู้นก่อนแล้วกันนะ ทางฝั่งนี้ก่อนมันคือพิษใช่ไหม อุ้ยนี่เงิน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดน โอ้โหมาอีกแล้ว มาเยอะโพด มาดิมาดิ ตูม มันไม่ระเบิดวะ เออมาดิมาดิตูม มันระเบิดแล้วทอสเราหายไงตัวเนี้ย เดี๋ยวเราเอาเหล็กก่อน เราเอาเหล็กก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว เราจะคุยกับเขาไม่รู้มาอีกแล้วตกใจหมด ปิง ปิง ไม่แตกสักทีอะ ขุดเพลินๆแล้วแตกอะตกใจ อย่างเงี้ยไม่แตกพอมานั่งลุ้นอะไม่แตก อุ้ย เอ้ยแล้วขวานไม่แตก โอเค งั้นเดี๋ยวเฮ้ยผมได้หมวกมา หมวกของแร่ขึ้นสีทองด้วยเนี่ย เฮ้ย ได้หมวกแร่มาเฉยอะ อุ้ยโอ้โหแม่งระเบิดจังเลย อุ้ยอะ อย่าดิเว้ยอย่ามาทีเผลอดิเว้ย โอเคเราไม่มีดาบแล้วนะ ดาบเรามีแท่งเดียว ทำจุดคราฟตรงนี้ที่ไป ไม่สนใจอะเราทำจุดคราฟตรงนี้ เราขี้เกียจเดินกลับละ <laughs> ขี้เกียจเดินกลับนี่ด้วยความขี้เกียจของคนนะครับ แล้วผมมารัวๆเลยเผาเหล็ก โอเคแล้วก็ ใส่ถ่านไปครับเดี๋ยวเราจะทำการเผาเหล็กเพื่อสร้างดาบอีกอันหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเป็นจุดอุ๊ยอ๋อมันวางไม่ได้โอเค เราจะเป็นจุดคราฟอีกจุดนึงนะ เสียงมันอยู่ไหนอะอุ๊ยนี่ไง ไม่น่าถามหาเลยกูสะดุ้งเลย <laughs> โอเค เราต้องรอเหล็กก่อนวะ ระหว่างรอเหล็กเดี๋ยวเราออกสำรวจใกล้ๆบ้านเราก่อน มันมีจุดให้ขึ้นไปด้านบนนี่ไง โอเคมีแร่แดงอยู่นะ เฮ้ยอะไรอะค้างคาว อ๋ออันนี้ที่พังลงไปครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อเหล็ก โอเค มันจะตามโอ้ my god เหล็กกู เหล็กนี่เหมือนว่าเราแบบจะเยอะแล้วนะเฮ้ยยัง เยอะก็บ้าแล้ว เฮ้ยนั่นอะไรอะทองเหรอเฮ้ยเราเจอทองอีกแล้ว EP นี้เรามาเดือดว่ะคนดู เอาละโว้ยเอาละโว้ย ทำขึ้นไปทำชั้นขึ้นไป เราจะไปขุดทองกัน แปลกๆนะ <laughs> ก็ขุดทองขุดมีอะไรไม่มีอะไรทองเฉยๆมันมาอีกแล้วว่ามันมีที่สปอนมอนหรือว่าไงวะนะ หรือว่าเพราะว่ามันมืดมันมืดแน่เลยผมว่า มันมืดมอนก็เลยเกิดได้เรื่อยๆนั่นไง มีตัวขวาใกล้มา อุณหภูมิฟาเรนไฮต์ปาดขวายิงเพื่อหวังผล มาขึ้นมาขึ้นมาก็ขึ้นมาก็จัดอะขึ้นมาก็จัดอะแค่นั้นอะ ขึ้นมาก็จัดอะ ไม่ได้เกรงกลัวอะไรอยู่แล้วตอนเนี้ย กูแล้วเราล่ำซ้ำมากคนดู โอ้ อยากเจอเพชรอีกว่าทองเราได้เยอะแล้วเฮ้ย อ๋อ อู้เจ็บเจ็บ ยำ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  ยังมี creeper อีกนะ ด้านบนมีอีก ขุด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 โอ้ อุ้ยมีอีกนู่ดูดิโอ้โหเยอะมีเยอะ ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วหมดแล้ว ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ก็อุ้ยโอ้โห ตรงนี้มันแสบจริงๆขึ้นมาระเบิดกูถึงด้านบนเนี่ย ไอ้แร่แดงนี่มันเอาไว้ทำอะไรวะ แต่ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันมันน่าจะจำเป็นว่ะ แร่แดงแร่น้ำเงินเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมันมา ตุ่ม อ่ะ โดนซอมบี้ทีหนึ่งก็ตายเลยมั้งเนี่ย แอบกระตุกหน่อยๆวะ เหมือนจะเจออะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย นี่คือที่ไหนวะเนี่ย แล้วกูต้องทำยังไงวะเนาะกูสร้างสะพานรอเลย มันคือหมู่บ้านคนใต้ดินหรอ เฮ้ย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย